หน่อย
สวัสดีครับผมวูฅองครับ
ค่าย
ภาคยก24ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาก็เกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์เจริญทรัพย์ศิษย์เจริญวิทย์เนี่ยครับ
ก็อยู่ที่ปทุม
ครับ
แล้วมีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมมาเป็น
ก็มีพี่เพชรสองภาคพี่เพชรสองคมพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ครับเพื่อ พี่ตัวใหญ่ที่เราช่วยเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ 20ครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
174ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
64 65ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอไก่ป่าเนาะเคยต่อยกับไก่ป่าไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
เข่าครับ
วันนี้มาเจอไก่ป่านะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ต่อยไปเรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เนาะล่าสุดเราต่อยไปที่
ครับ ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
โอเล่ครับ
เปมั่ง
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นต่อยอยู่เวทร้อย
131 132ครับต่อให้
ตัวอ๋อวันนั้นเราต่อเขา1 ปอนด์แต่วันนี้132นะ
ครับ
เมื่อกี้ลองสอบหนักยัง
ก็สอบแบบ
เปมั่ง
ก็ผ่าน
มาพอดีมาสบาย
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่าย
แน่นอนนะ
คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
ก็ 4-5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาหลัก
ตอนนี้61ครับ
คนจังหวัด
ปทุมธานีครับ
เด็กปทุมอ่ะฝากช่วยแฟนคลับ
ครับ ก็ไฟต์นี้จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
อ่ะวันนี้คู่เอกช่วง2นะขอให้โชคดีครับ
ครับ ครับ